ได้หมดทุกอย่าง ป๊อปมาเขายังไม่แกะนะเขายังไม่แกะนะแต่ว่าเดี๋ยวอ่านการ์ด เพราะว่าถ้าแกะมันจะเสียเวลานะสิ เนาะตอนนี้แอบเร่งเริ่มแอบเร่งแล้วอันนี้ก็ถามว่ามาเล่นอะไรตอนนี้มาเล่นอะไรตอนของฉัน แกะแล้วมาให้ดูด้วยนะของใครวะ ของใครอ่ะ ผมอ่านชื่อพี่ไม่ออกอ่ะ ของใครอ่ะ Why Thai Why you Thai ของพี่พิมพ์นี่เหรอ หนังสือว่าเขียนชื่อที่สวยนะพี่นะ แกะให้ดูเลยแล้วกัน เขียนหนังสือได้ดีนะถึงขั้นจะอ่านไม่ออกจริงๆนี่พูดจริง ถือได้ secret หรือเปล่าอุ้ยมันต้องประกอบอ่ะพี่ เอาเป็นการ์ดไปดูแล้วกันเนาะไม่มียุงครับพี่กี เดี๋ยวประกอบเอาเดี๋ยวประกอบเอา โอเคหนีชื่อฟั่นหรือมาแปลว่าหนีชื่อฟั่นหรือมาคุณกินข้าวไม่ใช่ หนีชื่อฟั่นหรือมาว่าอะไรนะไม่นะ กินข้าวหรือยังใช่ไหมเฮ้ยจำได้หนีชื่อฟั่นหรือมา เห็นไหมฉันเก่งฉันจำได้ นี่อะไรเอ่ย ย่า ยุงมาแล้วยุงกันมาแล้ว นี่ใครเอ่ย ยิ่งใหญ่เดี๋ยวก็เก่งหมายถึงเขียนชื่อตัวเองเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะ หน้าขนาดแต่ก็จะเจอ แก้วอย่างวันนี้วันจันทร์ค่ะเมียผมจริงเปล่า วันนี้เราอ๋อสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy birthday to you จำได้แล้วเก่งมากกล้องชัดเยี่ยม ระวังยุงกัดก็ได้จะขยับตัวตลอดเวลาแต่เปิดพัดลมอยู่เนี่ยเห็นไหมยังปิวอยู่เลย ชื่อจีนเหรอยังไม่มีอะฮะ หรือว่าเอาเป็นแบบถ้าแปลว่า พระอาทิตย์ของจีนอะ เป็นพระอาทิตย์ได้ไหม เพราะชื่อจริงผมว่าภาสกรแล้วก็ในภาษา ในคำว่าภาสกรมันแปลว่าดวงอาทิตย์หรือพระอาทิตย์มีคนจะแปลกใช่เสียใจใช่ไหมมันจะดูแปลกไหมชื่อมันจะดูแปลกไหม ชอบตั้งพี่วนะ ร้อนแรงอย่างแมงกะพรุนไฟเฮ้ยเกินไป พี่ผักอยู่เปล่าพี่ผักมาตั้งแต่ตอนแรกหายไปไหน ซึ่ง is hotter than Bangkok really I have a fan ไม่แปลกจริงยกข้ามเชียงไฮ้เชียงไฮ้เจียน ขอบคุณนะครับพี่ผักอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ พี่ผักอยู่ไหนไม่รู้ ลูก yesterday thank you ท็อปแท็บชื่อเทาๆเอาเหรอแปลว่าอะไรเทาๆหยางหมิง เออชื่อหยางหมิงนะหยางหมิง My name is mean ไทหยางอ้าวอะไรกันแน่เนี่ยไทหยางไทหยาง is mean sun sun is mean ภาสกร You hot คนมีชื่อจีนมาเนี่ยแหละกำลังตั้ง อากวงตุ้ง เกียรติที่คาดผมออกก็น่ารัก มีสอบช่วงบ่ายอวยพรได้ไหมขอให้สอบได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ไปอ่านหนังสือครับอ่านหนังสือแล้วขอให้จำได้เอ้ยเสื้อเท่ว่ะปีเกิดผมเลยขอบคุณพี่ผักนะฮะพี่ผักนะไทหยางใช่ไหมน้องไทหยาง ไม่ My first name ภาสกรภาสกร is mean the sun Ti amo ti amo ciao ciao ti amo พรุ่งนี้มีสอบสู้ๆนะ Fighting fighting for your test tomorrow. I hope you lucky. แมวมีกี่ตัว หาเอง อ่านการ์ดก่อน เจ้าจิ๋วพวงกุญแจเอาไว้ห้อยกระเป๋า See you เมียนมา See you เมียนมา Chinese ลมมาใช่ลมแรงมาก คุณมีชื่อจีน No, I don't have a Chinese name. I think Chinese name the sun ไทหยาง I don't know the correct. พี่รินพี่รินอยู่ไหมเอ่ยพี่ริน Hotter than Bangkok โอเค ใช่หยาง ใช่หยางอะไรที่ ใช่หยาง นอนจนเออ โอ้ยแล้วไฟฉันจะลงไหมเนี่ย ลมแรงมากเลยพี่ไพริน จาก101เลย ขอบคุณพี่ไพรินนะครับ อ่านเสริมสุขอ่านเสริมสุข แก้วของขวัญวันรอบไหนวันที่11นะ เอาอีกแล้ว มันเป็นอะไรไม่รู้นะเพื่อนผม มันจะเอาอีกแล้วมันจะชอบ ทักมาวันจันทร์ เมืองร้านนี้ปะ เมืองร้านนี้ปะอย่างเงี้ย เป็นอะไรนักหนากูไม่เข้าใจ ไอ้วันที่กูกินแล้วมันเป็นเพื่อนสนิทผมนะ ไอ้วันที่กูกินแล้วก็มึงนี่นะ จริงมันเป็นงี้มันชอบทักมาวันจันทร์แล้วมันไม่ได้แกล้งมันอยู่ร้านจริง มันอยู่ร้านจริงอีโอเล่นี่ นะของพี่ไพดินก่อนนะนี่ ขอบคุณนะฮะ นี่ หมดเวลาครับได้ใช้แน่นอนฮะตีแบตผมไม่ใช้อยู่แล้วเพราะผมเป็นคนเหงื่อออกง่ายก็ต้องโพกไว้กันไว้ ในส่วนของมีของแบบ ทึกไว้เพื่อนรัก จำช่วยจำชื่อหน่อยมันชื่ออีโอเล่ โคคัมเจียโคคัมเจียคิว thank you มีเพื่อนชวนกินสวยมาก แล้วเป็นไรชอบมาชวนวันจันทร์ไม่เข้าใจ เฮ้ย มันเป็นอย่าง มันเป็นอย่างมันชวนวันนี้มันเป็นอย่าง มันเป็นหนัง ร้านเพื่อนปะ ร้านใครวะ หรือว่าร้านชื่อเพื่อน โทรถูกคนน้องที่มีกี่ชั่วโมงหมดวัน บ่ได้บ่ได้ชิตาชิตาโอเล่เพื่อน เพื่อนแล้วก็ เล่ควาย แล้วใครซื้อยามาให้ฉันนี่ เธอมีคนซื้อยามาให้ฉันนี่ เหมือนฮะ เออ มันเป็นของขวัญฉันเด้อ ยาแก้ปวด คุณสุภานัท ทีนี้ไม่ได้หน่อยไม่เล่นแล้วป่าอู ถ้าให้เสื้อฟรีเอาอยู่แต่ไม่เล่นแล้วอายเขาให้มาคงมาแข่งอะไร เออ หายหรือยังครับพี่ไพลิน มาจะเป็นถุงยาให้เลย ไม่เอานะอย่าเอายามาให้ผู้หญิงเป็นไง มียาอะไรที่ฉันกินได้บ้าง ยาแก้แพ้ที่ง่วงนอน ฆ่าเชื้อ ยาอะไรวะ ลดอักเสบ พารา กินไม่ไหลสักอันเลย แล้ว ขอคำตอบแล้วว่า ผมจะเอาไงกับยานี่ดี ส่งกลับ ส่งกลับ เอาละ ร้อยเอ็ดก็ด้วยสิ อยู่ร้อยเอ็ดก็ด้วยสิ พนักงานไปกินไส้กรอก จะได้ไส้กรอกคุณคุณชอบไหม I like your shirt ส่งกลับให้ส่งกลับให้ กูเอาไว้ในหมวดหมู่ไหนดีวะเนี่ย หนีไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวส่งกลับให้ครับ ทิ้งไปเถอะ พี่สิริพี่สิริรัตน์ เมืองชากังลาวกับเพชร พี่สิริรัตน์อยู่ไหม เออ แต่พี่ไปก็ส่งยาให้หมาแมวนะ แซวเล่นนะ รบกวนเจ้าของยาทักมาส่วนตัวด้วยนะครับว่าเป็นเจ้าของยาแล้วก็ส่งที่อยู่มาด้วยนะ รบกวนทักมาส่วนตัวนะ ถ้าทักมาแล้วไม่ตอบทักย้ำๆเลยครับ ทักย้ำๆนะเจ้าของยา นี่ พี่เขาไปหาหมอ โอ้ยเรามาติดหาฉันเห็ดงาน เขาซื้อใหม่แล้ว เออห่างกันตั้งแต่11ถึง18เออเธอมันอาทิตย์นึงแล้วว่ะ เออมันอาทิตย์นึงแล้วแหละ แล้ว ฉันทำไงกับยานี่ดี คนมันลืมเนาะ ไม่เห็นว่าคุณส่งเขื่อนกั้นน้ำฮะ ซินเจ้า ไม่รู้ว่าเพื่อนเวร กูมาแล้วนะ อ๋อหมูทะฟูมูล
จริงๆแล้วฉันเองที่ทำให้เธอต้องกลาย
และนี่ก็คือเพื่อนเวรของฉันค่ะ มันทำยังไงวะ เอาแป๊บนึงมันสลับกล้องไงวะมึง เอา แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะเพื่อนเวรฉันค่ะ เธอไปบุกหามันได้นะครับ ควายวันนี้วันจันทร์กูไม่แดกเบียร์ กูก็กินข้าวไป กูก็เพิ่งไปมาแล้วพี่ตัว แกมึงเดี๋ยวเจอกันคุยไลฟ์ก่อน ไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อน จ้ะ คุณโอเล่ เพื่อนอินโด Yeah I know Indonesia วันนี้วันเกิดสุขสันต์วันเกิดนะเขาเป็นใคร my friend my เขาเรียกว่าอะไรวะเพื่อนสนิทอะ best friend best friend my best friend พี่สิริรัตน์ใช่ไหมใช่ เดือนเมษาเนาะ เอ้าเลยวันเกิดมาแล้ว พี่สิริรัตน์อยู่ไหมฮะพี่สิริรัตน์อยู่ไหมฮะ ยังอยู่ไหมครับพี่สิริรัตน์ พี่สิริรัตน์อยู่ไหมเอ่ย อ่านการ์ดเราไปยังของขวัญ ขอบคุณพี่สิริรัตน์อยู่ไหมเนี่ยแล้วคู่บ้างหายนานคิดถึงได้เลย พี่สิริรัตน์ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญแล้วก็สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังด้วยเนาะเกิดวันที่16สิงหาคมนี้เนาะก็ ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับเริ่มต้นใหม่ของปีเกิดที่ดีแล้วยังขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงไว้มาเจอกันบ่อยๆนะครับสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะครับ วันนี้ไว้ครับ ฮัลโหลในบ้าน รับพร เธอว่าไงพี่บัง สวัสดีครับสวัสดี มากเลย At the end December พูดอะไร I say happy birthday for my fans Happy birthday โอเค good night วันนี้ดึกเปล่าก็แกะของเสร็จนะ Thank your explanation understand now ให้เอามีมือ Happy birthday yeah ฝากให้ลูกค้าคนน่ารักแล้วของใครล่ะครับเนี่ย ใกล้เสร็จยังครับวันนี้แกะช้ามากเลยเหมือนงงตัวเองกัน แกะไปพูดไปพูดจีนไปพวกแกะหลายอย่างเลย แต่เยอะมาก Happy birthday friend who have never been mas พี่กระต่ายสวัสดีครับนอนแล้วเหรอทำอะไรจังพี่กระต่าย ผ้าเช็ดตัวใช้ดีครับ เป็นจดหมายในแหวนปะมันไม่มีแหวนเนี่ย เชิดมือหวานเลอ หนีผู้คนมาใช่ไหม เชื่อมือหวานเลอ หนีผู้ขึ้นมา เดี๋ยวคนจีนก็จะตอบฉันละ ไม่ง่วงอ๋อ คุณ คุณผู้คุณคุณคุณผู้คุณยากจัง สู้เขาลูกนะกำลังใจครับอ่ะแกะของต่อนะอยากแกะของต่อ Watching you want make นะ You feel sleep. Thank you. Oh, I'm so sorry. In your local จีนมันกี่ชั่วโมงวะ หนึ่งหรือสองนะจีนอ่ะ ใช้แอปคุยเอาเออ In your local midnight midnight ใช่ไหมตอนนี้ อ๋อโอเค ยินสวยมากขอบคุณนะครับพูดแล้วนะ ขอบคุณนะครับ กับเสื้อสวยๆนะ ไปดิ5 ชั่วโมงไป Baby hello มีการ์ดนะ ผมเห็นการ์ดแค่นี้อ่ะ นี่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  เจอแล้วเจอแล้ว ใครไป <coughs> I eat already. Serious พี่มินคนเชียงรายครับสวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักเด้อ ขอบคุณนะครับสำหรับเสื้อนะฮะจิมินคนเชียงรายคนที่ไหนครับเนี่ย พี่คนที่ไหน ยังเขาคือ เพื่อนมันเยอะมากอะ นอนแล้วฝันดีครับพี่ราฝันดีนะครับ จ้าอุ้ยฉันมีมาร์คมันนะคืนนี้ ไปมูมาเลยซื้อเครื่องรางมาฝากนะพี่แองเจิลขอบคุณนะครับ แองเจิลขอบคุณนะ พวกเครื่องรางอะไรผมไม่เก็บหรอกเพราะเดี๋ยวมันอยู่กับของจำไม่ได้ คือจนกว่าจะจริงเหรอไม่ง่วงเหรอ แค่ปวดไหล่จ้าแล้วก็มาร์กหน้าเนาะขอบคุณนะได้ใช้แน่ได้ใช้แน่ ไว้นี่เลยเพราะเดี๋ยวใช้คืนนี้เลยมาร์กหน้าหมดพอดีแล้วก็ ใช่ครับอยู่คนเดียวผมไปกันไกลแล้วกันนะ